สำหรับจังหวัดลำพูนเองเนี่ยก็ยังคงมีการส่งเสริมในเรื่องของการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้มีการลงพื้นที่อำเภอแม่ทาและบ้านธิ เพื่อที่จะมอบนโยบายการปฏิบัติงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ครับ โดยนายนิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้นำคณะที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อำเภอแม่ทาและอำเภอบ้านธิ เพื่อมอบนโยบายการปฏิบัติงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อทำความเข้าใจกับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชน เพื่อที่จะบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข 2535 เกี่ยวข้องกับการเผาครับ ซึ่งจะมีทั้งโทษในเรื่องของการจำและปรับเพื่อรณรงค์ 365 วันห้ามเผาของจังหวัดลำพูน
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะก็ได้เน้นย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าตักเตือนหากพบการเผาก่อนในครั้งแรกโดยให้บันทึกไว้เป็นหลักฐานแต่หากพบว่าการกระทำผิดซ้ำอีกต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะให้เพิ่มกลไกการนำอาสาสมัครพิทักษ์ป่าเข้ามาช่วยแจ้งประชาสัมพันธ์การงดเผาเพื่อหาของป่าและประชาสัมพันธ์มาตรการของการเผาในพื้นที่สปก.สูงสุดถึงขั้นตัดสิทธิ์ยึดคืนที่ดินทำกินได้หรืออาจไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากกระทรวงเกษตรหากเกิดสาธารณภัยใดๆค่ะ หากเกิดสาธารณภัยใดๆในอนาคตนอกจากนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็ยังเน้นย้ำให้หาผู้จุดไฟเผาให้พบเพื่อเข้าพูดคุยถึงมาตรการทางกฎหมายอีกด้วยค่ะ
ครับเน้นย้ำคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ในหลายจังหวัดในภาคเหนือเรา
ค่ะ